ผมไปดูร้านหนึ่งมาอยู่ที่มาเลแม่งขายดีมากไม่เหมือนมะระบ้านเราเลยก็คือเป็นมะระแบบเหมือนไข่ขยี้บ้านเราเลยอ่ะผมจะลองทำแบบนั้นดูคุณแม่ครับแม่ครับแม่โอ๊ตครับเขามากินเหล้าอีกแล้วครับแม่ มะระผัดไข่ กระเทียมดองลงไปด้วยต้องอย่างนี้สิไข่อ่ะต้องเลื่อยเลื่อยอย่างนี้
ผมมาก่อน
ผมเบาๆ
สักพักขมตามแล้วขมปลายสามรส
ไม่ต้องกินแล้วกูว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมา เพื่อนๆบอกว่าเมื่อไหร่จะกลับไปมีรถวิ่งเหมือนเดิมใช่ไหมพูดตรงๆเลยว่าใกล้แล้วเดี๋ยวเราย้ายเลยไหมคือทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวอ่ะคือร้านนี้ก็เปิดไว้อีกร้านหนึ่งเปิดไว้ถ่ายคลิปอย่างเดียวเอาไหม
ย้ายไปไหน ไปดิ
เอาไหม
ขอกลางถนนห้าแยก
ไม่เอาไหม
อะไร
ไม่เอาก็เอาตังค์มาดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่เช่า วันนี้นะครับผมขอต้อนรับนะครับผมพีเตอร์โอ๊ตมาอีกแล้ว คุณแม่ครับแม่ครับแม่โอ๊ตครับเขามากินเหล้าอีกแล้วครับแม่ วันนี้มาทำเมนูง่ายมากๆแต่ว่าหาคนทำอร่อยก็ง่ายเหมือนกันไหมยาก มะระผัดไข่ เป็นเมนูที่ผมชอบกินมากแต่เวลาไปกินร้านอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวขมมั่งเดี๋ยวแห้งมั่งเดี๋ยวเปียกมั่งเดี๋ยวแก่มั่งมะระต้องเริ่มตั้งแต่คุณไปซื้อเนี่ยคุณต้องเลือกสีที่อ่อนที่สุดสีอ่อนไม่ว่าตาต้องห่างตาห่างหมายความว่าอะไรอันเนี้ยต้องห่างกันห่างกันเลยเพราะว่าอะไรเวลามันที่มันเริ่มสุกเนี่ยมันจะขม มันจะแก่เพราะนั้นต้องเอาที่มันอ่อนๆไว้นะครับประมาณนี้ก่อนนะเอาเริ่มแรกก่อนเวลาไปซื้อถ้าคุณเห็นสีเหลืองอย่างนี้มาดูวันนี้ผมให้คนไปซื้อนะครับ
สีเหลืองนี่อะไร
สีเหลือง yellow เอาต่อไหมอ่ะ
อะไร
ถ้าคุณเห็นอย่างนี้คือขม
เอาแบบนี้
1,000,000%
ไม่ได้สุกเหรอไม่ได้เหมือนมะละกอเหรอ
ก็สุกนั่นแหละครับคืออย่างนี้ในวงการของผลไม้หรือผักสุกก็คือแก่อ่อนก็คือ
มันจะขม เขียว
เขียวอันนี้คือไม่ได้แค่นั้นเองเสร็จปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ต้องควรดูอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องเม็ดมันข้างในมาดูกัน มาดูเลยหั่น ปึ๊บ เนี่ย
ก็ระวังก็คือถ้าจะใช้อะไรก็ระวังยางมันด้วย
ยางมันด้วยอะไรอ่ะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยคือตัวขมมันอีกอย่างหนึ่งทั้งหมดทั้งมันเนี่ยใยเยยของมันเนี่ยก็จะเอาทิ้งไปเอาช้อนอันหนึ่งมาเดี๋ยวเราอินเสิร์ตกันแล้วเดี๋ยวมีอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ไม่ขมนะแต่ผมขอแตะอย่างหนึ่งได้ไหมสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของมะระคืออะไรรู้ไหมคือความขมไง อย่าให้มันไม่ขมเลยให้มันขมแบบเบาๆพอเข้าใจไหมโอเคไปขูด ขูดให้ออกให้หมดนะคุณไม่ต้องเสียดายหรอกนะพวกเยื่อพวกเนี้ยคือเหลือไว้เหมือนจะน้ำหนักเยอะแต่ก็ไม่อร่อยอ่ะเขาเรียกอะอันนี้พอ มาครับพอเราเอาทุกอย่างออกหมดใช่ไหมเห็นปะเรียบร้อยหมดเรามาถูเกลือสักนิดหนึ่งถูเกลือก็คือถูมันออกนิดหนึ่งอุ้ยหล่น
เพื่ออะไรกันถูเกลือ
ไอ้นะ
เพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เห็นเขาถู
เขาสอนมา
เออเห็นเขาถูแล้วก็ถู
ไม่บางอย่างนะอ่ะพูดตรงนะเรื่องวิทยาศาสตร์เราไม่ค่อยรู้หรอกแต่สมัยที่เราแบบเรียนนะหรือเราไปเป็นลูกศิษย์ใครเขาบอกให้เราทำแล้วมันก็ดีขึ้นอ่ะเราก็ทำถามว่าเรารู้ไหมว่าถูเพื่ออะไรกูก็ไม่แน่ใจ
แต่มันดีแค่นั้น
แต่มันดีแต่ว่าก็คืออาจารย์สอนมาเราก็ทำตามอะแต่ถามว่าเอ้ยเป้ถูเกลือเพื่ออะไรครับวิทยาศาสตร์เป็นยังไงก็ไปถามพวกเรียน food science แล้วกันมีอยู่แหละใช่ไหมพวกเรียน food science อะบางคนบอกให้แช่เกลือด้วยนะแล้วมีบางคนบอกให้แช่น้ำตาลด้วยนะแต่ผมว่า
บางคนบอกแช่อ่างก็ดี
อะไรนะ
แช่อ่างก็ดี
เออผมชอบนั้นสุดเลยเอ้ยแค่นี้พอแล้วผมรู้สึกว่าจำเป็นต้องแช่ไหมผมว่าไม่จำเป็นนะเพราะมะระเราอ่อนกรอบอยู่แล้วนะแต่บางคนจะแช่ก็ไม่ว่ากันนะคือเทคนิคใครเทคนิคมันไปแล้วก็หั่น ชอบหนาบางก็หั่นไปแต่ผมชอบหนาหน่อยเพราะว่าเวลาผัดมันจะได้ไม่แตกไม่หักนะมาครับแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคการที่ทำให้ขมน้อยลง นะก็คือการลวกทีหนึ่งนะครับ ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง ผมจะให้เทคนิคที่สุดของผมเลยนะเกลือหนึ่ง น้ำตาลสอง จบ
อ้าวรถอ่ะรถอ่ะ
ผักจะหวานมากอะไรนะครับชูรสค่อยใส่ตอนที่มันปรุงครับผมอันนี้แค่ลวกผักเฉยๆครับแหมจะให้คุณลวกผักชูรสเลยเหรอคือผักในลวกให้มันกรอบไปเฉยนะเพราะนั้นไม่ต้องลวกให้มันสุกมากแต่ตอนผัดเนี่ยผมอะ จะทำไข่ให้มันเป็นเขาเรียกว่าไข่เป็นไข่เหมือนไข่ขยี้ไงผมเลยต้องให้ผักมันสุกก่อน เวลากินมะระคุณชอบแบบกรุบกรุบหรือว่านุ่มๆไปเลยผมว่าผมชอบแบบกรุบกรุบ คุยกับใครอะ
อ้าวถามกูเหรอ
คุยกับใครอะไป ก็เทเลย
อันนี้ขนาดใช่ไหมครับ
โอเค แค่นี้พอ หนึ่งก็คือช่วยเรื่องของความขมด้วยสองคือเวลาเราผัดไข่ให้มันเป็นเรื่อยๆใช่ไหมไข่มันจะได้นุ่มอยู่ไม่ต้องผัดให้มันมะระมันสุกไปเลยเข้าใจ ผัดนี่นะ ผมไปดูร้านหนึ่งมาอยู่ที่มาเล แม่งขายดีมากไม่เหมือนมะระบ้านเราเลยก็คือเป็นมะระแบบเหมือนไข่ขยี้บ้านเราเลยอ่ะผมจะลองทำแบบนั้นดูดีว่าจะเป็นไงนะมาลองดูครึ่งหนึ่งก่อนว่ารอดไหม เราจะไม่ปรุงมะระแล้วเพราะมะระมีรสชาติแล้วที่เราต้มกับเกลือไปเราจะปรุงแค่เหมือนไข่ขยี้บ้านเราเลยฝาเขียวนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ชูรสนิดนึงเอ้ยฝาเขียวแล้วก็พริกไทยนิดนึง พอเลยแค่นี้เลย รสชาติจะอยู่ที่ไข่ไปครับน้ำมันหน่อย ไป น่ากินมาก ผมอยากให้ไข่เนี่ยยังไม่สุกมากนะ เพราะนั้นเนี่ยผมจะใส่ครึ่งหนึ่ง ไม่สุดว่ะ
ฮะ
หนึ่งคือลืมกระเทียมดองด้วยแล้วเราใส่ไปเลยเดี๋ยวลืมอีก
ครับผม เออ
เพราะนั้นเราทำอีกรอบหนึ่งมะระผัดไข่นะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะขายได้แล้วนะตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยขายได้แล้วอร่อยด้วยผมว่าแต่ว่าไม่ยอมถ้าเกิดสมมติคุณเฮ้ยไม่เอาไม่เอา โรยนี่ปุ๊บ จบเลยนะขายได้เลย120ขายได้มาปรุงใหม่ไข่ไก่3ไข่เป็ด1ชูรสนิดนึงเอ้ย พริกไทยหน่อย พอกระเทียมดองใส่ไปแล้วนะกระเทียมดองผมว่ากระเทียมดองเนี่ยมีรสชาติที่มันเป็นระเบิดรสเขาเรียกเวลากัดปั๊บมันจะระเบิดรสเพราะฉะนั้นใส่ไปได้เยอะหน่อย ใส่ไป รอบนี้ต้องไม่พลาดนะครับไปครับ กระเทียมดองลงไปด้วยดู ต้องอย่างนี้สิไข่อ่ะต้องเลื่อยเลื่อยอย่างนี้ ลงไปเลย พอ มาครับ พี่ <laughs> บ้าหรือเปล่าคุณดูความจุยซี่ของไข่ความเป็นครีมมี่เดี๋ยวผมตักให้ดีกว่า
คำหนึ่งต้องครบเหรอ
คุณตักก่อนคุณตักคำหนึ่ง
แต่ว่าผมมองด้วยตาเนี่ยก็เห็นเลยนะว่ามันน่าจะนุ่มละมุนตัวไข่นะ
ได้เอาคำนี้คำนี้ คำนี้คำ
คำนี้นะนี่คำเดียวครบแบบนี้นะฮะ
ไปครับ
ลูกค้าจะกินก็ต้องมาปากกว้างกันตลอด
เนี่ย
ลองดู
ลอง
อันนี้เลย
คืออร่อย
อร่อย
เฮ้ยเอาไม่เอาด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาผมลองบ้างดิ
เฮ้ยแล้วผมไม่เคยกินแบบใส่กระเทียมดอง
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน
เฮ้ยเดี๋ยวผมชอบกระเทียมโทนอยู่แล้วลองดู ดูดิดูความ layer ดิ
ถูกไข่นุ่มละมุน โดมะระขมแบบไปปลายเลยนะไปปลายเลย
เด็กๆคุณว่ากินได้ไหม
กินได้กินได้
เด็กๆกินได้นะ
กินได้กินเข้าไปแบบสามรสมีกินเข้าไปขมต้นก่อนขมมาก่อน
ขมเบา
สักพักขมตามแล้วขมปลายสามรส
ๆ ไม่ต้องกินแล้วกูว่า <laughs> เฮ้ยแต่ว่ากระเทียมดองทำช่วยได้เยอะเลยนะกระเทียมโทนทำช่วยอะไรรู้ไหมช่วยความเปรี้ยวหวานเข้ามา
เฮ้ยเด็กกินได้ ใช่แล้วพอไปกัดเจอกระเทียมโทนนะรสชาติมันครบแล้วรสชาติมันเต็มไปหมด
ดีเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
คือจานนี้นะผมบอกก่อนว่าผมกำลังจะขายประมาณเดือน5ก็เลยมาทำเทสก่อน
ขายนะมาคุณต้องลองสั่งดูเป็นเมนูแบบเบสิกนะร้านข้าวต้มร้านข้าวแกงนะแต่ว่ารสชาติแบบแตกต่าง
ไม่เชื่อ ถ้าชื่อคุณตั้งชื่อว่าอะไร
ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว ร้านกูก็ไม่ใช่
มะระ
มะระ
ผัดไข่
ผัดไข่
กระเทียมโทนโอ้โห น่าสั่งไหม
มะระผัดไข่กระเทียมโทน
กระเทียมเจียวด้วยแถม มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงคุณแม่รู้แล้วไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
แม่รู้แล้วไม่เป็นไร
ถ้าแม่ฟังอยู่
อันเนี้ยผมอะใส่โค้กกับน้ำเปล่าให้ลูกโอ๊ตกิน ผมสาบานเลยถ้าผมสาบานนะผมสาบานให้ตายนะ
มึงอย่ากัดดิ
ผมไม่สาบาน
กูตัดไวๆ ไปฮะ
หมดเลยนะ คุณแม่ดูดิแม่ดูโอ๊ตดิกินเหล้าเก่งผมอีกอะ
กูก็ว่าแล้ว
อันนี้เพื่อโอ๊ต ชื่นใจจริงๆฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะเม้นเยอะๆไลค์เยอะๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ